มีสติเฝ้ารู้เฝ้ารู้เฝ้าเห็น คือการรักษาเจ้าของ รักษา3ปลายหาย3โทษกายวาจาใจอยู่ไสก็อยู่นำโตตัว โตสิบ่รักษาโตบ่ได้ บอกให้รักษาโตเท่านั้นแหละ มีสติสังวรรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินได้เวลาตาเห็นดู หูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสสัมผัสด้วยอาการ สัมผัสด้วยกาย อารมณ์มากระทบใจสำรวมกายวาจาใจ ไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินได้ ไม่ดีใจไม่เสียใจ ในเวลากระทบ ไม่ว่าให้สอนเบิ่งเจ้าของเถอะ ท่านสอนอย่างสอนธรรมะบ่ทันรู้ธรรมะอิหยังดอก สอนแต่ให้มีสติเบิ่งเจ้าของเท่านั้นน่ะ คันจิตมันอยู่นำเจ้าของมันก็สิเกิดธรรมะขึ้นมาเองมันดอก จิตมันอยู่ในตัว เมื่อว่าให้เบิ่งเจ้าของ จักจะว่าเบิ่งเจ้าของ ตั้งแต่น้อยนี่พ่อแม่เบิ่งให้อยู่ ใหญ่